แปดห้านะคะ อันนี้ก็เลขห้าก็คือดาวพฤหัสเลขแปดก็ดาวราหูนะคะ อันนี้ก็คือเลขที่ จริงๆบางคนก็บอกว่าเลขนี้มันก็ส่งผลร้ายนะคะเออมาหาตัวเราเองเพราะว่าเราเป็นคนที่เป็นนักแก้ปัญหานะคะเออรับรับมือกับปัญหาได้ดีนะคะแล้วก็ ชีวิตก็มีแต่ปัญหาถ้าเป็นคนที่เอกเคยเห็นเขาใช้ห้าแปดแปดห้าเนี่ยเขาก็เป็นระดับผู้บริหารนะคะเป็นคน เรียกว่าคนดังระดับประเทศเขาก็ใช้นะคะเลขห้าแปดจริงๆก็ มันก็ ที่บอกว่าถ้ามันเหนือชะตาฟ้าเราก็ใช้ได้แต่ถ้าเป็นคนดวงพื้นๆเนี่ยก็ไม่ควรใช้แต่ถ้าเกิดดวงเรามันมันดีนะคะเหนือชะตามนุษย์แล้วเนี่ยแล้วก็ชะตาฟ้าดีอะไรเงี้ยนะคะก็ใช้ได้นะคะเพราะว่าเลขนี้ก็จะ ติดต่อพวกงานเกี่ยวกับ โครงการใหญ่ๆอะไรเงี้ยนะคะแบบการแก้ปัญหาใหญ่ๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็มันเพราะว่าเลขแปดมันเป็นเลขใหญ่เนาะเอออันนี้ก็เป็นการแก้ปัญหาอะไรเงี้ยนะคะก็แต่ถ้าเกิดเป็นเลขที่คนที่ชะตาไม่ดีนะคะก็ ก็อาจจะทำให้เป็นคนที่อะไรนะงมงายไม่มีเหตุผลนะคะหลงในพิธีกรรมศาสนาต่างๆแล้วก็อาจจะป่วยมีด้วยโรคร้ายนะคะปวดหลังปวดท้องอะไรเงี้ยค่ะนะคะก็ห้าแปดแปดห้า เอ็มบอกว่าเลขจริงๆกับเลขทุกเลขอะค่ะมันก็มีแบบมันเหมาะกับคนบางคนแล้วบางคนมันก็ไม่เหมาะบางทีเห็นไหมคะว่ายาพิษยาพิษบางทีก็เป็นยารักษาโรคเหมือนกันอย่างเงี้ยนะคะมันก็ เลขบางเลขมันดูแรงอะดูไม่ดีกับคนอื่นแต่บางทีเราใช้อาจจะดีกับเรานะคะก็ต้องพิจารณาตัวเองว่าเฮ้ยเราอยากรับปัญหาใหญ่ๆไหมเราอยากแก้ปัญหาใหญ่ๆไหมอะไรเงี้ยถ้าเองเห็นคนนี้เขาก็เป็นผู้นำระดับประเทศนะแปดห้าห้าแปดได้ใช้นะคะอืมนะคะก็ลองดูนะคะว่าเราเหมาะกับเลขแบบไหนนะคะดวงเราจริงๆเราจะรู้ตัวเราเองอยู่แล้วแหละค่ะว่าดวงเรามันประมาณไหนชะตาฟ้าเราผ่านไหมนะคะชะตามนุษย์เราได้ไหมนะคะชะตาดินนะคะก็ลองดูว่าเรามันอยู่กลุ่มไหนที่จะใช้ได้หรือเปล่านะคะ อืม